กรรชัยเปิดผลภูมิฉีดเข้ากล้ามเนื้อเทียบชัดๆใต้ผิวหนัง คู่รักคนดังเฉลยใคร หนุ่มกรรชัยเล่าประสบการณ์ในรายการหนึ่งจากการไปฉีดวัคซีนโควิดของตนเอง ฉีดเข้าชั้นผิวหนัง ผมเป็นคนขี้กลัวกังวลใจ ไปศึกษาเรื่องฉีดวัคซีนใต้ผิวหนัง อย่างไปฉีดไฟเซอร์ปกติฉีด สามสิบ ไมโครกรัม หรือ ศูนย์จุดสาม มล แต่ถ้าฉีดเข้าชั้นผิวหนังจะฉีด ศูนย์จุดหนึ่ง ใช้วิธีเอียงเข็ม เสยขึ้นไปนิดนึง เข้าไปใต้ผิวหนัง ปล่อยยาเข้าไป จะค่อยๆกระจายภูมิขึ้นพอๆกับฉีดกล้ามเนื้อ พิธีกรดังยังได้ยกตัวอย่าง มีน้องคนหนึ่งเอ่ยชื่อก็รู้กัน ไปฉีดไฟเซอร์กับแฟน แฟนฉีดเข้ากล้ามเนื้อ ส่วนน้องฉีดเข้าผิวหนัง ผ่านไปสามสัปดาห์ไปตรวจภูมิคู่กัน ฝ่ายชายที่เป็นแฟนฉีดเข้ากล้ามเนื้อ ภูมิขึ้น หนึ่งหมื่นแปดพัน ฝ่ายหญิงฉีดใต้ผิวหนังภูมิขึ้น หนึ่งหมื่นหกพัน แต่ภูมิที่เป็นเปอร์เซ็นต์ ฉีดใต้ผิวหนังได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่แฟนฉีดเข้ากล้ามได้ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ต่างกันนิดเดียว หลังจากนี้อีกสามเดือนจะไปตรวจอีกครั้งว่าภูมิใครจะลดลงเร็วกว่ากัน วัคซีนมีเพียงพอหมอธีรวัฒน์เหมจุฑาพยายามรณรงค์ฉีดใต้ผิวหนัง ย้อนไปเหมือนฉีดพิษสุนัขบ้า ก็ฉีดใต้ผิวหนัง เป็นการนำพาวัคซีนอีกแบบ ผลข้างเคียงน้อยกว่า แต่ภูมิใกล้เคียงกันตอนผมฉีดไฟเซอร์ใต้ผิวหนังชิลมากไม่มีอาการไข้ ไม่ปวดแขน แต่มีรอยคล้ายๆปลูกฝีสมัยก่อน สักพักจะหายไป บางคนฉีดซิโนแวคสองเข็ม แล้วเข็มสามแอสตรา ฉีดใต้ผิวหนัง ภูมิก็ขึ้นไป หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน จริงๆโควิด สามพันห้าร้อย ก็เอาอยู่แล้ว แต่ตอนฉีดซิโนแวค ภูมิผมขึ้น ยี่สิบสอง นะ ก่อนเฉลยน้องที่พูดถึงคือน้องไบรท์ ฉีดใต้ผิวหนังกับน้องโตศักดิ์สิทธิ์ ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ โตไข้กินไปสามวัน รออีกสามเดือน ไบรท์บอกจะไปเช็คว่าภูมิเขากับโต ใครจะลดลงเร็วกว่ากัน ถ้ามันตกใกล้กันก็ชัดเจนใกล้เคียงกัน แต่คุณหมอท่านก็บอกว่ามีการพิสูจน์แล้วว่าภูมิตกเท่าๆกัน แจ้งปุณณาสาแฟนแจ๊สชวนชื่น ก็ไปฉีดใต้ผิวหนัง ภูมิก็ขึ้นมาเป็นหมื่นเหมือนกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ